สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านผมนะผมนะโมเราก็อยู่กันเกมเราจะมาวันนี้เราก็มาอยู่กันที่เกม horror ที่มีชื่อว่า Paranormal Entities นะครับผมเป็นเกมแนว horror เกมหนึ่งซึ่งเราจะนำมา cast กันในวันนี้นะครับผม แต่ก่อนอื่นเลยครับผมเดี๋ยวเราไปอ่าน prologue แล้วก็ตัวอย่างของเกมนี้กันเลยครับผมว่ามันมีเนื้อหาเกี่ยวกับอะไรก่อนที่เราจะไปเล่นกันนะครับผม เอ้าลุยเลย
โอโอเคครับเอ่อเราชื่อคลิฟเป็นอ่านักศึกษาที่ว่าตอนนี้เนี่ยมาเป็นฟรีแลนซ์เป็นตากล้องมือสมัครเล่นให้กับรายการ Paranormal Entity ซึ่งเป็นรายการอ่ารายการผีอันดับที่สองอ่าของอ่าช่องช่องหนึ่งอ่าคุณถูกจ้างมาเพื่อตรวจสอบเอ่อโรงพยาบาลบ้าเซนต์ออกัสตินอ่าคุณต้องเข้าไปในโรงพยาบาลบ้านี้อ่าทำตามคำสั่งของโปรดิวเซอร์แล้วก็ถ่ายทุกอย่างเอาไว้
อืม
แล้วก็พยายามติดต่อกับอ่าวิญญาณภายในนั้น ถ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้น คุณจะได้ห้าร้อยดอลลาร์
อุ้ยว้าว
ถ้าเกิดคุณได้อ่า footage อ่าที่แบบเป็นมีติดผีมาด้วย
ห้าร้อยดอลลาร์
คุณก็อาจจะได้เงินมากกว่านั้น
นั่นแหละครับผมและนั่นก็คือเรื่องราวของเกี่ยวกับเกมนี้นะครับผมแหมแค่เริ่มเรื่องมานี่ก็น่าสนใจแล้วครับผมโอเคครับเดี๋ยวเราไปล่าท้าผีกันเลยครับผมสตาร์ทเกมไปเลย อ่ะโอเคมาถึงแล้วครับ อ๋อนี่เราต้อง รับคำสั่งจากโปรดิวเซอร์นะครับที่แจ้งมาในวิทยุอืมคุณนำพอได้ยินเสียงใช่ไหม
อืม
โอเคจะได้แบบว่าอ่าน่าจะรู้เรื่องนะฮะ อ่า ว้าวดูนี่ครับผมก็มาอยู่กันใน โรงพยาบาลร้างแห่งหนึ่งนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรารอให้เขาพูดให้จบกันครับ
บอกเขาบอกอ่าเขาบอกว่าถ้าพร้อมก็เข้าประตูหน้าไปเลย
อ๋อประตูข้างหน้านี้ใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวก่อนอื่นเลยครับผมเดี๋ยวมาสำรวจบริเวณโดย รอบนอกกันดีกว่านะครับผมก็อ่าเราสามารถแบบว่าสำรวจแล้วก็แบบดูพื้นที่บริเวณรอบๆได้นะครับผมอ่าอุ้ยเป็นโรงพยาบาลจริงๆด้วยนะครับเนี่ยอ่ะอันนี้น่าจะเป็นทางที่เราจะต้องเข้าไปนะครับผมโอ้โหแค่ทางยาวนี่ผมไม่กล้าเข้าแล้วครับผมดูซิมีห้องอะไรบ้างอ๋อมี main lobby มี west social area นะครับผมโอ้ห้องเยอะมากเลยนะครับโอ้แสดงว่าน่าจะเป็นโรงพยาบาลโรงพยาบาลที่ยิ่งใหญ่มากเลยนะครับเนี่ยดูจากทรงแล้ว
อันนี้คือในเรื่องเรื่องราวของโรงพยาบาลนะ
อ๋อเป็นยังไงครับเป็นยังไง
อ่าถูกปิดไปในช่วง หกสิบ จริงอ่ะโรงพยาบาลเนี่ยควรอ่าควร จะกักคนแค่ประมาณห้าร้อยคน แต่ว่าจำนวนจำนวนเกินมากกว่านั้นมันอัดแน่น
อืม คนไข้ล้น
แล้วก็ รัฐบาลเนี่ยรัฐบาลเนี่ยก็ไม่อยากให้เกิดเรื่องแพร่ขึ้นไปก็เลยสั่งปิดโรงพยาบาลนี้ไปเลยทำเหมือนมันมันไม่มีอยู่จริง
อ่า อ๋อ นั่นคือเหตุผลที่โรงพยาบาลนี้กลายเป็นโรงพยาบาลร้างนะผมเอ๊ะแต่ผมสงสัยทำไมถึงมีคัมภีร์ไบเบิลอยู่ตรงนี้ด้วยล่ะครับเนี่ย ไหนลองอธิบายซิ
ก็ที่นี่มันก็มันไม่ได้เหมือนโรงพยาบาลบ้าที่แบบรักษาคนแต่มันก็แค่แบบเหมือนเอาคนบ้ามากักกันไว้ทำเหมือนว่าคนบ้าพวกนั้นแบบ
อืม อ๋อ
ให้มันออกจากสังคมไป
เอาโหยโหดร้ายมาก
ก็ ที่วางไบเบิลนี้ไปก็อาจจะแบบหมายความว่าแบบให้พระเจ้าเนี่ยตัดสินไปว่า
อ่า
พวกนี้ควรอยู่อะไรหรือเปล่า
อือหือนะฮะมีเรื่องศาสนาเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับโอ้โหคนไข้ล้นโรงพยาบาลนะครับเลยแบบว่าคุมไม่อยู่อะไรอย่างงี้ครับผมแล้วก็นะฮะดูสิครับมีน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์โอ้แสดงว่าน่าจะมีการทำพิธีเกิดขึ้นในเอ่อโรงพยาบาลนี้ด้วยแน่เลยนะครับเนี่ยอันนี้ก็น่าจะเป็นแบบทางเอ่อทางเดินนะครับผมเมนนะครับเมนหลักของทางเดินนี้อ่าแล้วครับ เราก็ต้องอ่าไปกันต่อเลยแล้วกันนะครับ อันนี้ โอเคครับ นะเขาจะแบบอธิบายตลอดนะครับ
ก็คือก็ก่อนยุคหกศูนย์เนี่ย เอ่อคนไข้ก็ได้รับการดูแลรักษาอย่างดีแต่ว่าหลังจากนั้นก็เริ่มเกิดเรื่องแปลก
อืม
ๆก็เหมือนว่านักอ่า ผู้คนไข้หลายคนก็เดินผ่านนี้แล้วก็แบบบางทีเขาก็หิวมากก็เลยเกิดการทะเลาะกันเลย
อ๋อ
เครียดหิวอะไรพวกนี้
เอ้ยอะไรอ่ะเราได้อะไรมาครับเนี่ย อะไรวะโอลิมปัส
อันนี้เป็น ที่อัดเสียง
อ๋อเครื่องบันทึกเสียง
ที่เราเพื่อ
โอ้โห
อ่าเขาให้เราคุยคุยกับผี
อ๋อไว้แบบสื่อสารกับผีอัดเสียงอะไรอย่างนี้
อืม ใช่คือเราท้าผีแล้วรอว่ามันจะตอบหรือเปล่า
อ๋อ โอเคอืมรายการผีดีๆนี่เองครับท่านผู้ชมครับ แหมจำลองมาได้แบบเหมือนเหมือนมาก นะครับมีเครื่องมือ อ่ะได้เวลาเริ่มแล้ว ฮัลโหลครับอันนี้คือเราต้องพูดหรือเปล่าเนี่ยหรือว่ามันพูดเอง
ไม่เมื่อกี้มันพูดไปแล้วเมื่อกี้มันพูดไป
อ๋อมันพูดเอง
เมื่อกี้มันพูดให้ท้าแล้ว
อ๋อโอเคอุ๊ยอ้าวอะไรเนี่ย ให้เราเดินไปตรงนี้เหรออ๋อจุดตำแหน่ง หาตำแหน่งที่ถูกต้อง
อ่ะลงผีแห่งโรงพยาบาลโรงพยาบาลบ้านแห่งนี้
แล้วก็ท้าผี
อ่า ฉันให้โอกาสแกที่จะ เปิดเผยตัวเองออกมา
อื้อหือ
ฉันให้โอกาสแกน่ะกลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่ง
โอ้ย
มาบอกเรื่องราวเกี่ยวกับโรงพยาบาลแห่งนี้
อืม นี่อ๋อ อ๋อคือโปรดิวเซอร์เขาเป็นคนพูดเองเลยใช่ไหมเฮ้ยเสียงอะไร
เอ่อ เสียงเสียงเพลงเล่นเล่นเทปเล่นเทป
อ๋อ โอ้โหยังไม่ทันทำอะไรเริ่มรู้สึกหวั่นๆแล้วเนี่ยเรียกผีแล้วนะครับเริ่มมีการเรียกผีกันเกิดขึ้นแล้วครับอ่ะจุดต่อไปครับ
ผีแห่งนี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรเมื่อกี้นี่โอ้โหเห็นไหมครับ
เฮ้ย
ตะกี้เห็นไหม
เต็มเต็มทางเดินเลย
โอ้โหเต็มเลยเดินกันเต็มเลยตะกี้เชี่ย show up มันโชว์แล้วมันโชว์แล้วมันโชว์ให้เห็นแล้วตะกี้ โอ้โหสะดุ้งเลยอะท่านผู้ชม อะไรอะไร แลดูจะอารมณ์ดีเหลือเกินไอ้โปรดิวเซอร์เนี่ย เชี่ย เราต้องไปกันต่อใช่ไหมครับเนี่ย
อ่ะมันบอกว่ามันจะให้เดินเราเดินไปทางอ่าโถงห้องดับจิต
ห้องดับจิต what the fuck โอ้เมื่อกี้นี่ก็เลยนะแบบสะดุ้งเลยนะครับ เห็นแบบถ่ายติดผีเต็มๆเลยนะครับผม ไปครับ ไปที่ทางเดินห้องดับจิตนะครับ อ่ะ ประตูนี้ครับ อ๋อ พอมันพูดจบปุ๊บประตูถึงจะเปิดนะฮะ โอเค เป็นแบบเป็น mission ไป อ่า ต่อไปเป็น mission อะไรครับ
คือเราต้องไปที่ห้องนี้เพื่อ
อืม
ทำพิธีปลุกผี
ปลุกผี
ห้องนี้เป็นห้องที่เหมือนเก็บนักโทษเอ่อพวกแบบคนไข้ที่ไม่ผิดเนี่ยน่าจะแบบมันเหมือนเหมือนแบบเป็นพิษต่อสังคมเป็นภัยต่อสังคม
อืมเป็นภัยร้ายอะไรอย่างงี้ โอ้โหย
อันนี้คือเป็นห้องคืออันนี้เป็นห้องพบปะของนักโทษเออของแบบคนไข้ให้มาคุยกันนะครับ
อ๋อ เฮ้ยชักชักไม่กล้าเดินตรงกลางเลย ชิดมุมไว้ก่อน
ก็แบบว่า
อืม
คนไข้น่าจะแบบมีอาการจิตหลอนอะไรมองเห็นภาพหลอนแบบ
อ๋อ โอเคครับ อ้าว ไปทางไหนได้วะเนี่ย
อ่ะไอ้ที่เราเปิดเมื่อกี้
หืม
คือที่เขาที่ที่เขาเก็บอ่าเหมือนฆาตกรไว้
ฆาตกร
พวกคนบ้าคนอะไรเงี้ยคลุ้มคลั่ง
อ่า นะครับ ทุกที่มันต้องมีที่มานะครับ มีเรื่องราว ไม่ถ้ามีซับก็น่าจะพอแบบอ่านได้ นี่มันไม่มีนะฮะ ต้องฟังอย่างเดียว
ก็เหมือนว่าพวกนี้เขาบ้าถึงขนาดที่ว่าเอาลวดอ่ะมันดึงแบบเอาแบบดึงตาตัวเองมาแล้วเอาลวดตัดขายตัดลูกตาตัวเองออกมา
อุ้ย โอ้ยโหดร้ายมาก
เพราะเหมือนแบบเห็นเห็นภาพหลอนจนแบบทนไม่ได้
อ๋อคือแบบต้องเอาลูกตานะครับผม คว้างลูกตากันเลยทีเดียวนะ โอ้ยแค่คิดภาพก็หลอนแล้วนะครับท่านผู้ชม
อ่ะเขาบอกให้เริ่มพิธีได้เลย
อ่า เริ่มพิธี อ๋อ ไปครับ ยืนตรงกลางนะครับ เพื่อทำพิธีเรียกผี เอ้ยเหี้ย โอ้โห มาเร็วมาก เหมือนมันถูกจัดตั้งไว้แล้วยังไงอย่างนั้นเลยเอ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย
ผีออกมาออกมาแล้วก็มีชีวิตอีกครั้งหนึ่งผีตัวผีตนที่นี้
โอ้ย มึงจะจำสแกร์อีกไหมเนี่ย เฮ้ยเหี้ย โอ้โห โอ้โห ตะกี้ อื้อหือชัดเจน เออ เออ โอเค ไปแล้วนะ เฮ้ย เสียงอะไร
มาหู
ประตูเปิด ไป ไป ไปเช็คดู โอเคครับ โอเค อุ้ย เอ้ย เอาเรื่องเนี่ย เอาเรื่องอยู่ นะครับ อื้อหือ เน้นๆครับผม บรรยากาศอะไรนี่ เต่ามาได้ โอ้โห ซีเรียสมาก โอเค มีใครอยู่ไหมครับ ไม่มีนะ เฮ้ยเหี้ยอะไรเหี้ยอะไร อะไร อะไร ไฟตกหรืออะไร เหมือนได้ยินเสียงอะไรไม่รู้ โอเค เราต้องค่อยๆไปนะครับผม เอา เปิดได้ครับ ไปครับ ไป เหี้ยเตียงเลื่อน โอ้โห มันโอ้ยแค่
เออ
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เหี้ยเฮ้ยเหี้ยไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาแล้วไม่ธรรมดาแล้วเอายังไงพี่ครับฮัลโหลโปรดิวเซอร์ ผมต้องทำไงต่อผมไม่ผมไม่ไหวแล้ว
เดินเดินไปเดินไป
เฮ้ยไปต่อใช่ไหมโอ้ย โปรโตไกด์นะครับตะกี้นี้วิญญาณมันยังแบบ เออรุนแรงมากอ้าวเปิดได้ครับประตูนี้อ๋อนี่น่าเป็นห้องเก็บของนะครับมีอะไรไหมต้อง ไม่มีครับผมโอเคฮะไม่มีก็ออกครับ ไปสำรวจ เปิดได้ครับโอ้โหรถเข็นนี่ไอ้วีลแชร์นี่แบบอย่าอย่าให้อย่างนี้กูว่าแล้วกูว่าแล้วมันต้องหมุนกูว่าแล้ว อย่างที่คิดไว้อย่างที่คิดไว้จริงๆเฮ้ยเฮ้ยนะครับผมเอาเรื่องนะครับเอาเรื่อง
อืมเอาเรื่องอยู่
โอเคโอเคเอาละตั้งสติตั้งสติ อ่าโอเคเราต้องทำเพื่อเงิน ห้าร้อยดอลลาร์มันต้องเป็นของเรา เราจะรวยเละเพราะงานนี้
ทาง เฮ้ย
โปรดิวเซอร์มึงไม่พูดอะไรเลยเหรอ
เฮ้ย
ผีเลย ไม่เห็นไหมเนี่ยโปรดิวเซอร์ครับฮัลโหลครับฮัลโหลครับ
โปรดิวเซอร์ไม่อยู่แล้วโปรดิวเซอร์
โปรดิวเซอร์กูหนีไปแล้วชิบหายหลอกกูปะเนี่ย เออ คุณน้องครับ สวัสดีครับ
คุณน้องคุณพี่วะคุณน้องคุณพี่วะเนี่ย
ไม่ ไม่ทราบ อุ้ยเดี๋ยวนะมันอันนั้นมันผมแล้วมันที่คุมหัวมันมันเป็นเป็น
ผมผมเอ้ยผม
ผมใช่ไหม เออคุณพี่ครับ มาอยู่เลยตรงนี้เหรอครับ คุณพี่ เฮ้ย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 วิ่งวิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งนะเนี่ยอันนี้คือวิ่งนะเนี่ยอันนี้คือวิ่งนะเนี่ย
เฮ้ยวิ่ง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  เอาเฮ้ยหลังหลัง
เฮ้ย get out get out เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮีย
เฮ้ยเดินมาเดินมาไปไปต่อไปต่อ
เฮียเฮีย no eye นะครับที่ no eye วิ่งวิ่งไล่หลังมาแล้วมันอันนี้คือวิ่งเหรอเนี่ยอันนี้มันเรียกว่าวิ่งเหรอเนี่ย โอ้มันเพิ่งจะมามันเพิ่งจะมาไอเวนไปตรงไหนเลยทีนี้ผมว่าน่าจะใช่นะผมว่าน่าจะใช่ไม่ใช่ว่ะตรงนี้เปล่าอย่าตามมานะครับนะครับคุณพี่ครับ
ลงมา
เอ้ย ตรงไหนล่ะครับ อ้าวตรงนี้ครับตรงนี้ อ๋อขึ้นบนครับชั้นบนโอ้โหสาวรู้เลยทุกมากโอ้โห อ้าวโอเคครับสาวดับไปแล้วนะครับ แล้วประตูก็เปิดไม่ได้ครับทำไงดีล่ะครับคุณโปรดิวเซอร์ครับประตูมันเอ่อไปไม่ได้
ลงลงลงครับลงครับ
โอ้ยบ้าเอ้ย
เขาบอกให้ลองไปดูประตูข้างล่างเพราะว่าน่าจะมีบางบางบานที่น่าจะเปิดได้
อือหือ ตะกี้แลดูเสียงโปรดิวเซอร์จะสั่นๆยังไงก็ไม่รู้นะครับสงสัยจะกลัวนะฮะข้างล่างนี้เลยใช่ไหม
อ๋อด้านล่างนี้เออเฮ้ยเดี๋ยวเขาบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ
ฮะอะไร
บันไดนี้ไม่เคยมันมันมันไม่มันไม่ได้มีอยู่เมื่อก่อน
หา
เมื่อกี้มันไม่มีบันไดข้างล่าง
เออว่ะเออใช่เหมือนที่สังเกตอยู่ว่ามันไม่น่ามีหว่ามาจากไหน
ใช่เป็นทางแคบนี่
เออเออเออจริงจริง มายังไงโอ้ยเอาแล้วครับเฮ้ยโอ้มีทางลงอีกด้วย เชี่ยนะครับ มันห้องอะไรเนี่ย Siren Room อุ้ยทำไมห้องแต่ละห้องมันดูแปลกๆครับคุณสมาวดูดิ
ห้องลมแก๊สห้องห้อง
อุ้ย
ห้องขังเดี่ยว แบบถาวร
โห
อะไรวะ
มันมีแต่ห้องแบบว่าทรมานอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อะไรวะ
โอ้ยยิ่งลงลึกยิ่งยิ่งรู้อะไรบางอย่างนะครับเกี่ยวกับโรงพยาบาลแห่งนี้ มันไม่ใช่โรงพยาบาลบ้าธรรมดาแล้วครับอันนี้มีการแบบฆ่าแกงเกิดขึ้นอะไรครับอย่างห้องอะไรกันบ้างครับเนี่ย
ไม่รู้ว่าห้องอะไรมันมันไม่ใช่มันไม่ใช่ชื่อห้องแล้วอ่ะ
โอ้เออจริงมันดูแบบแปลก
มันเป็นเหมือนของในไบเบิลอ่ะ
ๆอ๋อโอเคโอ้ยยังยังไม่หมดนะเนี่ย ยังไปต่อเรื่อยๆเฮ้ยชื่อนี้แปลกๆ วี ซี ยู โอ้โห มึงจะมากันทั้งแก๊งใช่ไหมเนี่ย โอเคจะหันเดลทีมันลุ้นเหลือเกิน เอาละครับต่อไปครับคำว่าอะไรอะไรครับ
ห้องผ่าตัดห้องผ่าตัด
ห้องผ่าตัดอ้าวเปิดได้ครับผมโอ้โหทำพิธีพร้อมเลย นะ ทำพิธีกันเลยทีเดียวเชียร์นะครับ อ๋อมีเทียนอ๋อมันวิธีอพิธีมันถูกทำไปแล้วนะ โอเค เราจะเดินหน้าต่อกับหาทางออกจากที่นี่โปรดิวเซอร์ทีนี้นะมึงเงียบจังเลย แหมที่กูไม่ต้องการนี่มึงพูดจังเฮ้ยเหี้ยอะไร What the fuck อะไรเนี่ยเอออ๋อคุณพี่โอ้โห โอเคโอเคเราเราจะไม่คิดอะไรมันไม่มีอะไรมันเป็นแค่ภาพลวงตา มันไม่มีอะไรทั้งนั้น โอเค
ไม่มีเมาเมาแบบเมากลิ่นเทียน
ใช่เราเราแค่หลอนไปเองไม่มีอะไรหรอกนะ นะทำเพื่อเงินห้าร้อยคิดเอาไว้จะได้ไม่กลัวห้าร้อยต้องเป็นของเรา <laughs> เอาไป
นี่ถ้าเกิดเราออกไปได้แล้วมี footage แบบผีนี่เขาบอกว่าได้เยอะได้
อ่าเราจะได้เพิ่มโอ้โห
ได้สองพันดอลลาร์นะ
รวย รวยเลยนะเนี่ยอ้าว ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว
อีกทางเดียว
ต้องกลับโอเค โอ้ยไม่กล้ากลับเลย เอืมอ่าโอเคฉันต้องหาทางที่จะกลับไป มันจะเป็นห้องไหนไม่รู้ เออห้องนี้หรือเปล่าเอ๊ะทางมันเปลี่ยนไปไหมเนี่ย
ใช่
เออแลดูทางมันเปลี่ยนไปนะครับ ฮัลโหลครับ โอเค หวังว่าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะฮะมีเทียนปักไว้อยู่ทุกที่เลยทีเดียวแต่จะบอกว่าทางไหนดีครับขวาซ้ายซ้ายดีไปซ้ายก่อนครับไปซ้าย เอาละผมเชื่อว่าการที่เรามาล่าผีที่นี่นะครับผมว่ามันก็อาจจะ โอเค โอ้โหโอ้โห ของจริง โอ้โหกรีดกันชิบหายเลย โอ้โห
ชิบหาย้
โอ ยถ้าถ่ายติดได้ขนาดนี้มหาเศรษฐีแล้วนะเนี่ย แม่งเป็นตัวเลยครับผม นี่
กี่ช็อตแล้วเนี่ย
โอ้โห jump scare นี่เป็นเลิศนะครับผม นะแต่ก็เอาอยู่ครับผมมันไม่ได้แบบมาบ่อยแต่มันก็เอาอยู่ โอเค
ดีด้วย
ถ้าเป็นคนจริงนี่คือช็อกตายห่าเลยเนี่ยคงไม่แบบมายืนถ่ายอย่างนี้หรอกครับท่านผู้ชม โอเคครับ มา ตะกี้ก็เจอผีผู้หญิงไปแล้วนะครับอ้าวเอาอีกแล้วครับผมเอาอีกแล้วมันเล่นกูอีกแล้ว อ้าวเปลี่ยนเปลี่ยนครับทางเปลี่ยนอีกแล้วครับอ้าว ล็อกอีก ไอ้เอ้ย
เอ้าเอา
เฮ้ย no I don't see เฮ้ย อะไร
ไอ้ตีลูกกรงเอาโดนขัง ไปดูลูกกรงนี่
เฮ้ย เออว่ะเหมือนเราโดนขังอย่ามองมันบอกห้ามมองอ่ะ
เออเอ้ยน้ำอะไรอะ
คือ
เสียง
เออเออมันได้ยินเสียงน้ำ เสียงน้ำหยดนะครับ
เอ้ยดูข้างล่างนี่ดูพื้นนี่
เฮ้ยเลือดเชี่ยเลือด มาจากไหน
เออ เลือดมันมาจากไหนอะ
เสียง เอ้ยท่อนะอ้าวไม่ใช่
เลือดมาจากข้างบนไหมอะ
อืม โอ้โห ดีนะขึ้นนิดนึงดีนะแค่ขึ้นแค่นี้โอ้โห โดนแล้วครับงานนี้กูต้องโดน jump scare แล้ว อืม ดีนะ
เหี้ยถ้าแม่งโดนมาดีแล้วไงจะนั่น
โอ้ยแต่ตะกี้เนี่ยน่าจะเป็นช็อตที่โอเคอยู่อะถ้ามันแบบอ้าวตายหาไหมอ๋อยังยังไม่ตายครับโอ้ยรอยเลือดยังอยู่ เอาแล้วโอ้โหเฮ้ย อยู่อยู่ห้องไหนวะเนี่ย
ไปดูห้อง
ห้องขังเหรอเวนเราอยู่ในห้องขังนะตะกี้นี้ โอ้โห เอ้ยแต่จังหวะก็ได้อยู่นะฮะผมผีโผล่มาด้านด้านบนเฮ้ยเหี้ยลูกตา
นี่ไง
เฮ้ยไอ้ข่าวลือที่ไอ้ข่าวที่ว่ามันมีคนแบบคนไข้ควักลูกตานี่มันเป็นเรื่องจริงเหรอ โปรดิวเซอร์มึงเพิ่งมาเนี่ย
เรื่องตายฉัน อ่าฉันยืมลืมบอกอะไรนายไป
อืม
คือ มันมี คนไข้เนี่ย เป็นโรคเกี่ยวกับ เห็นภาพหลอน
อืมอืม
แล้วแบบเหมือนมีผีอ่ะตามหลอกหลอนไอ้คนไข้คนนี้ทั้งวันเลย
อ่า
แล้วเขาก็เลยแล้วเขาพบว่า ถ้าเกิดเขาปิดตา
อืม
มันจะไม่มีผีมาหลอก อ่าแล้วทีนี้ตอนคืนมันมีผีมาใกล้ใกล้ๆเริ่มขึ้น
อ่า
ทีเนี้ยคนไทยก็เลยบ้าคือหลุดเลย
อื
ดึงตาตัวเองออกมาอ่าแล้วก็หลังจากนั้นก็มีคนทำแบบนี้
ม
ทั้งที่แบบเป็นไม่ไม่ได้เป็นโรคอะไรแบบนั้น
อืม
แล้วเหมือนว่าผีที่มันคนที่ตายไป
<laughs> อ่า
แม่ง เป็นผีที่ ก็คือไอ้ผีที่ดึงลูกตาออกคนแรกอะ
อ๋อ
คือเราวิธีที่ทำ ทำที่จะหนีมันได้ก็คือหลับตา
อ๋อไม่น่าล่ะ
ก็คือห้ามห้ามห้ามมองมัน
เออห้ามมองไม่น่าล่ะทำไมมันถึงมีเขียนว่าห้ามมองห้ามมอง อ๋อ โอ้เฮียประตูตีหน้า โอเค เราจะ พยายามจะไม่มองสิ่งที่มันไม่จำเป็นเอ้ยอะไรวะเนี่ยห้องผ่าตัดนะครับอุ้ยโอ้โห ชิบหายแล้ว
ไปฉายข้างอีก
เวรกรรม เฮียศพนะครับมีศพอยู่ตรงนี้อุ้ย
เข้ามา
เหมือนได้ยินเสียง
มันบอกให้คำเฮียเมื่อกี้
เออ เออใครจะไปครับไม่เอาไม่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 โอ้ยเราเราเราน่าจะหลอนไปเองละมันคงไม่มีอะไรหรอกเราแค่ อืม
ฮะ
อะไรนะเมื่อกี้นี้ เขาพูดว่าอะไร
เฮ้ย หันไปทางนั้นดิข้างหลังอ่ะ ฉันเจอนาย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยถอยมาถอยมา
เหี้ยอะไรอะ
ถอยมาถอยมาหนีหนีหนี
เฮ้ย เฮ้ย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 เชี่ยโอ้โหตัวมันเล่อเลย
หนีวิ่งวิ่งวิ่ง
เอ้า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 อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาแล้ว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 มันเล่นกูแล้วมันเล่นกูแล้วเสียงอือหือ โอ้ยว้ายเหี้ยอะไรโอ้โหเหี้ยตกใจโดย
ออกมาออกมาเนี่ยออกมาเออ
เฮ้ยไม่อยู่แล้วไม่อยู่เปิดแล้ว
โอ้ประตู
วิ่งวิ่งไปหาทางออก ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วกูไม่ไหวแล้ววิ่งได้แค่นี้เองเหรอ โอโอเค เอ้าประตูล็อกประตูล็อก
หันหันกลับดิ
อุ้ยเอ้ยเหี้ยอะไรเอาอะไรอะคัมภีร์เหรอ
อะไรอ่ะ
เฮ้ยไม่ใช่เฮ้ย
มีดมีด
What the
เฮ้ยเฮ้ยมันมาแล้ว
หยิบดิ ทำไง
เฮ้ย เราต้องเอาตาออกเหรอ
เฮ้ยไม่ไม่ไม่เอาแล้วทำไมตัวพี่มันขึ้นมาเองฮะ เมื่อไอ้อ้าว
เฮ้ยไอ้เหี้ยเอาตาออก
จะบอกแล้วเอาจริงอะ เฮ้ย
เฮ้ยเชี่ยมึงเอาจริงเหรอที่นายทำอย่างนั้นจริงใช่ไหมเนี่ย นี่นายตัดตาตัวเองเหรอเนี่ย
โอ้ย
นายนายเป็นไรเปล่า
โอ้ย
เอออ่าจริงๆฉันก็ไม่ควรถามนะเพราะมันก็ไม่น่าจะโอเค อ่า
อืม
อ่าเดี๋ยว อ่า ตอนนี้ทำไมกล้องนายมันดำหมดเลยอะ อ่าฉันมองไม่เห็นห้องที่นายอยู่เลยอะ
อ่า
ไฟฉายก็พังอีกฉันไม่รู้ว่านายอยู่ไหนวะ ฉันไม่เข้าไปแน่นอน
อ้าวทิ้งกูอย่างนี้เลย
เออใครไอ้ไอ้ทีมงานมีใครเข้าไปไหมอ่าอ่าอืม
ชิบหายแล้ว
อ่าฉันขอโทษ แต่เราไม่เข้าไปแน่นอน
อ้าว เฮ้ย
ขอโทษว่ะเพื่อน ฉันต้องไปว่ะ
มึงทิ้งกูอย่างนี้เลยเหรอ
ขอโทษว่ะ
เฮ้ย มึงทิ้งกูอย่างนี้เลย เอ้าจบแล้วด้วย
อ้าว
เอ้าก็คือกูมาตายฟรี What the fuck เฮ้ย คือ จบอย่างนี้เลย
จบงี้เลย
คือแบบเงินห้าร้อยก็ไม่ได้ <laughs> ทำตายฟรี โอ้ควักลูกตาเอ้าเป็นการจบที่แบบว่า ทำอย่างนี้เลยเหรอ นะมันเหมือนฆ่าผู้เล่นยังไงก็ไม่รู้นะฮะ
เออ เออแต่ในชีวิตจริงมันก็เรื่องจริงอะไอ้เหี้ย
โอ้มันเป็นอะไรที่เชี่ยมากอ่ะ
ใคร ที่มันบอกว่าเหมือนจะมีสองฉากจบอะมันน่าจะเป็นเพราะว่ามันจะมีถ้าเกิดเราเลือกเดินเข้าไป
เอ๊ะ อ่า
ข้างล่าง ที่เพราะข้างล่างไม่มีจริงไงเหมือนเราเข้าไปในมิติแม่งอะ
อ่าอ่า
ทีเนี้ยถ้าเกิดเราไม่เข้าไปแล้วเราเดินไปทางปกติอะไปหาประตู
อื
อาจจะเปิดได้อะ
ม เว้ยแต่เคนี้ก็หลอนเจ๊นะเอาเป็นว่าอ่ะคือเกมนี้มันมีสองฉากจบใช่
ใช่
อ่าโอเคก็
แต่ว่า
ก็เอาเป็นว่าถ้าเกิดใครอยากรู้ว่าอีกฉากจบหนึ่งมันเป็นยังไงก็ไป search ดูกันเอาเองครับผมเพราะว่าโอ้ยเล่นแค่นี้ก็ จิตตกจะแย่อีกเลยครับผมสุดท้ายก็ตายแบบอนาถมากครับผมนะฮะ ตายได้อนาถมากในโรงพยาบาลผีสิงเนี่ย โอ้โหนะ ก็คิดเห็นยังไงก็ฝากคอมเมนต์กันเข้ามาด้วยนะครับผมแต่ผมบอกเลยว่าโอ้โหรู้สึก เฮ้ยแต่ก็เรื่องความน่ากลัว jump scare นี่ก็ถือว่าโอเคใช้ได้นะครับผมเป็น jump scare ที่อาจจะไม่ได้แบบดูเยอะจนน่าเกลียดอะไรขนาดนั้นพวกบรรยากาศอะไรพวกนี้โอเคถือว่าทำออกมาได้ดีเยี่ยมเลยทีเดียวเชียวนะครับผมโอเคครับสมหามีจะฝากเกมนี้ไหมครับ
จบดูจบแล้วก็อย่าลืมไปควักลูกตาตัวเองกันนะครับนะ
ว้าย ไม่ดีนะครับเด็กๆพูดแล้วจะอย่านำไปทำตามนะครับผมโอเคนะครับก็เอาละสำหรับวันนี้เราก็ต้องขอจบกันไปเพียงเท่านี้นะครับผมถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการ cast เกมต่อไปผมเกมหน้าเราจะเอาเกมผีเกมอะไรมาเล่นอีกนะครับผมก็ติดตามผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ